ครับนักเรียนอยู่ครูโป้งนะครับในคาบวิชาภาษาไทยนะครับวันนี้นะครับเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ พวกเราก็เจอกันทุกวันใช่ไหมครับในซูมนักเรียนก็เข้าเรียนกันด้วยนะครับนักเรียนเป็นไงบ้างครับนักเรียนช่วงนี้สบายดีไหมครับ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับนักเรียนฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วนักเรียนก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับคาบที่แล้วเราเรียนอะไรกันไปครับนักเรียนคาบที่แล้วเราเรียนอะไรกันไป เราเรียนเรื่องการเลือกอ่านหนังสือที่มีคุณค่าตามความสนใจใช่ไหมครับนักเรียนทำงานส่งยังครับที่ครูให้เลือกหนังสือที่เราชอบมาหนึ่งเรื่องแล้วก็ให้เขียนบันทึกลงไป ทำส่งกันยังครับนักเรียน ถ้าใครยังไม่ได้ทำส่งนักเรียนก็ตามส่งด้วยนะครับนักเรียน ครับวันนี้เดี๋ยวในคาบภาษาไทยเราก็มาเรียนกันต่อเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มเรียนกันเลยนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องคำวิเศษครับ นักเรียนเคยผ่านตามไหมครับคำวิเศษคำวิเศษนักเรียนคิดว่าคำวิเศษคือคำอะไรครับคำวิเศษ ชื่อมันก็บอกไว้ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันต้องเป็นคำวิเศษแน่นอน มันต้องเป็นคำวิเศษแน่นอน มันจะเป็นคำวิเศษจริงเปล่า เดี๋ยวเราก็มาเรียนกันนะครับทีนี้ ก่อนที่เราจะไปเรียนครับเราก็มาดูตัวชี้วัดในวันนี้ก่อนครับตัวชี้วัดก็คือระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคนะครับท 4.1 ป.5/1 ก็คือข้อที่1ระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยค ก็คือวันนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับคำวิเศษมันจะวิเศษจริงเปล่าเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ เรามาดูความหมายกันก่อนครับนักเรียน คำวิเศษคำวิเศษภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรครับ ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรครับนักเรียน ad อะไร adverb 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 คำวิเศษคือ adverb ก็มาดูความหมายของคำวิเศษคำวิเศษก็คือคำที่ใช้ขยายอะไรครับ ขยายคำนาม คำนามคือคำอะไรเดี๋ยวเรามาทวนก่อน ทวนให้ทุกครั้งเลยคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของแล้วก็ขยายอะไรอีกขยายสรรพนามสรรพนามก็คือ คำที่ใช้แทนชื่อ ต่อไปคำกริยาคือคำแสดงอาการหรือคำวิเศษก็คือขยายตัวมันเอง ก็คือคำวิเศษมันจะขยายคำอะไรบ้างขยายคำนามสรรพนาม กริยาแล้วก็วิเศษก็คือขยายตัวมันเองเพื่อบอก อะไรเวลาสถานที่จำนวนแล้วก็ลักษณะต่างๆอันนี้จะเป็นความหมายของคำวิเศษนะครับ ทีนี้คำวิเศษมันก็ยังแบ่งประเภทออกเป็นทั้งหมด 10 ชนิด ก็คือแบ่งออกเป็น 10 ชนิด 10 ประเภทนะครับ คำวิเศษแบ่งออกเป็น 10 ชนิดที่เราจะเรียนกัน ทีนี้เราไปดูประเภทของคำวิเศษ ประเภทแรกชนิดแรกกันก่อน อันแรกก็คือคำวิเศษที่บอกลักษณะ หรือเรียกว่า ลักษณะวิเศษ จำไว้นะ ลักษณะวิเศษ อันนี้เป็นชื่อของมัน ก็คือคำวิเศษที่บอกลักษณะ ลักษณะวิเศษ ทีนี้ ลักษณะวิเศษมันก็ยังแบ่งได้ อีก 9 ชนิด ลักษณะวิเศษก็แบ่งได้อีก 9 ชนิด เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกัน สไลด์ถัดไปนะครับ อย่างแรกลักษณะวิเศษอย่างแรกก็คือ บอกชนิด บอกชนิด ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง หนุ่ม สาว บอกชนิด หนุ่มสาว บาป บุญ แก่ ดี แล้วก็ชั่วนะครับ อันนี้จะเป็นบอกชนิด ยกตัวอย่างเช่น สมชายเป็นคนดี ก็คือเขากำลังจะบอกว่าสมชายเขาเป็นคนดี ก็คือบอกชนิดว่าเขาเป็นคนดี ต่อไปบอกขนาด บอกขนาด เช่น คำว่าอะไร สูง เตี้ย กว้าง แคบ ยาว ใหญ่ โต อันนี้จะเป็นบอกขนาด ยกอย่างเช่น บ้านหลังใหญ่ คำว่าใหญ่ ก็จะเป็น ลักษณะวิเศษที่บอกขนาด ทีนี้บอกสีบ้าง สีก็มีเช่น เขียว เหลือง ดำ ม่วง น้ำตาล บอกสี อันนี้นักเรียนน่าจะรู้อยู่แล้ว ก็คือสี เช่น แมวดำนอนอยู่ใต้โต๊ะ ก็คือดำจะเป็น ลักษณะวิเศษที่บอกสี ต่อไปบอกสันฐาน บอกสันฐานก็คือรูปร่าง สันฐานแปลว่ารูปร่าง สันฐานก็คือรูปร่าง ก็คือมีคำว่าอะไรบ้าง เหลี่ยม กลม แหลม ทู่ แบน เช่น ขวดกลมอยู่ในโต๊ะ ขวดกลม อยู่ในโต๊ะ อันนี้จะเป็น ลักษณะวิเศษที่บอกสันฐานก็คือรูปร่าง ต่อไปบอกเสียงบ้าง บอกเสียงก็คือมีคำว่าอะไรบ้าง ค่อย ดัง แว่ว แหบ เสียงแหบ เพราะ เสียงเพราะคือเสียงไพเราะ ยกอย่างเช่น เขาพูดด้วยน้ำเสียงแหบ เสียงแหบเป็นไง เสียงไม่ชัดก็คือเสียงแหบ เสียงแหบ เสียงพอเราเจ็บคอ ต่อไปบอกกลิ่นบ้าง บอกกลิ่นเช่น หอม เหม็น ฉุน หืน สาบ เหม็นหืน เคยได้ยินคำว่าเหม็นหืนไหม เหม็นหืน เหม็นหืนจะใช้กับพวกอาหาร พวกขนมที่เหม็นหืนหืนอะ ที่มันเหม็นแบบเหม็นหืนหืนที่กินไม่ได้แล้ว ยกอย่างเช่น เสื้อตัวนี้มีกลิ่นหอม ก็คือ ลักษณะวิเศษที่บอกกลิ่นก็คือคำว่าหอม เขากำลังบอกว่าเสื้อตัวนี้มันมีกลิ่นหอม ต่อไปบอกสัมผัสบ้าง บอกสัมผัส เช่นคำว่าอะไรบ้าง บอกสัมผัส คำว่า หนาว ร้อน อุ่น เย็น กระด้าง แล้วก็นิ่ม ยกอย่างเช่น อากาศเย็นในวันที่ฝนตก คำว่าเย็น ก็คือ ลักษณะวิเศษที่บอกสัมผัส บอกรสบ้าง รสมีอะไรบ้าง มีรสขม หวาน เปรี้ยว เค็ม จืด กร่อย ก่อยได้ไหม รสก่อย ได้ รสก่อย ยกอย่างเช่น มะม่วงลูกนี้เปรี้ยวมาก เปรี้ยวมาก คำว่าเปรี้ยวเป็นลักษณะวิเศษบอกรส ต่อไปบอกอาการบ้าง บอกอาการ เช่นคำว่าช้า เร็ว คล่องแคล่ว เอื่อย แล้วก็ว่องไว ยกอย่างเช่น ม้าตัวนี้วิ่งเร็ว อันนี้บอกอาการว่าม้ามันทำไมวิ่งเร็ว วิ่งเร็ว ส้มตำจานนี้เผ็ดมาก คำว่าเผ็ด ก็คือบอกอาการเลยว่าเขากิน หลังจากที่เขากินส้มตำจานนี้ทำไมเขาเผ็ด เขาเผ็ดมาก ตอนที่เขากินส้มตำจานนี้คือเขาเผ็ดมาก โอเค อันนี้จะเป็นลักษณะวิเศษนะครับ ประเภทแรก มาสรุปอีกทีหนึ่ง คำวิเศษที่บอกลักษณะวิเศษ หรือเรียกอย่างว่าลักษณะวิเศษ มีอะไรบ้าง มีบอกชนิด มีบอกชนิด บอกขนาด บอกสี บอกสันฐาน ก็คือรูปร่าง แล้วก็บอกเสียง บอกกลิ่น บอกสัมผัส บอกรส และบอกอาการ อันนี้จะเป็นลักษณะวิเศษก็คือประเภทแรก ต่อไปคำวิเศษบอกอาการบ้าง หรือเรียกว่าการวิเศษ การแปลว่าเวลา การวิเศษ ก็คือเป็นคำขยายที่บอกเวลา ก็ตรงตัวอยู่แล้วบอกเวลา ที่เกิดขึ้นแล้วหรือปัจจุบัน เกิดขึ้นแล้วหรือว่าเป็นปัจจุบัน เช่นคำว่า ก่อน หลัง เดี๋ยวนี้ ภายหลัง หรือขยายบอกเวลาว่าเช้าสายบ่ายเย็นค่ำก็คือบอกเวลา นักเรียนต้องจำพวกคำนี้ไปด้วยนะครับ ที่ยกตัวอย่าง เพราะว่าเดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำว่านักเรียนเข้าใจเรื่องคำวิเศษมากน้อยเท่าไหร่ จำพวก keyword คำไปด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่นพวกคำเนี้ย ไอลักษณะวิเศษก็เหมือนกัน ยกอย่างเช่น คำว่าเขามาโรงเรียนสายสายก็จะเป็นการวิเศษ ว่าเขามาโรงเรียนสายเราจะไปเดี๋ยวนี้ คำว่าเดี๋ยวนี้เป็นกาลวิเศษณ์ฉันจะไปพบเธอเวลาเย็น คำว่าเย็นเป็นกาลวิเศษณ์ บริษัทจะส่งหนังสือมาภายหลังคำว่าภายหลังก็เป็นกาลวิเศษณ์ว่าเขาจะส่งมาภายหลัง โอเค อันนี้จะเป็นการวิเศษณ์ อันที่3เป็น วิเศษคำวิเศษบอกสถานที่บ้างหรือว่าสถานวิเศษ สถานวิเศษก็คือเป็นคำขยายที่แสดงที่อยู่ หรือระยะที่ ตั้งระยะที่ตั้งเช่น keyword คำมีคำว่าอะไรบ้างเหนือ ใต้ ไกลใกล้ จำคำพวกนี้ไปนะ ยกอย่างเช่นเขาอยู่ไกล เขามาบอกว่าเขาอยู่ไกลคำว่าไกลเป็นสถานวิเศษเด็กๆจะไปบ้านนอกบ้านนอกบ้านนอกเป็นอะไรสถานวิเศษ อยู่บ้านนอกต่อไปหล่อนอยู่เหนือหล่อนอยู่เหนือคือหล่อนอยู่ภาคเหนือ เป็นสถานวิเศษคำว่าเหนือ อันนี้จะเป็นอันที่3ต่อไปประเภทที่4จะเป็นคำวิเศษบอกปริมาณหรือจำนวนหรือเรียกอย่างว่าประมาณวิเศษ บอกปริมาณประมาณวิเศษ ปริมาณก็คือประมาณวิเศษ ก็คือเป็นคำที่บอกจำนวนหรือจำนวนนับเช่นมากน้อย1 2 3ก็คือจำนวนนับที่5ที่1อันดับที่10จำ keyword ไปนะ ยกอย่างเช่นเขากินข้าวหมด คำว่าหมดหมดเป็นปริมาณไม่เป็นจำนวนก็คือบอกว่าเขากินข้าวหมดแล้วกินจนหมด หมดเลยไม่เหลือ ต่อไปคนงานกินจุ คำว่าจุไปอะไร จุแปลว่ามาก กินมากกินจุ นักเรียนจะมาพบ5คน คำวิเศษบอก เวลาบอกปริมาณก็คือคำว่า5ต่อไปคนทั้งหลายเดือดร้อนเพราะน้ำท่วมคำว่าทั้งหลายเป็น คำประมาณวิเศษคือบอกปริมาณว่าคนทั้งหลายก็คือคนทำไมคนจำนวนมากเดือดร้อนเพราะน้ำท่วม มาดู ประเภทที่5บ้างก็คือคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะ ชี้เฉพาะเจาะจงหรือเรียกว่านิยมวิเศษอันนี้ไม่ได้อ่านว่านิยมวิเศษนะครับอ่านว่านิยมวิเศษอ่านเรียงพยางค์นิยมวิเศษนะครับไม่ได้อ่านว่านิยมวิเศษ อ่านว่านิยมวิเศษก็คือคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะ ชี้เฉพาะเจาะจง เป็นคำขยายที่บอกความแน่นอนแน่นอนอะเจาะจงเลยแน่นอนเลยเช่นคำว่านี่ นี้นั่น โน่น โน้น ยกอย่างเช่นชายคนนั้นเป็นชาวไทยเขากำลังเจาะจงว่าชายคนนั้นน่ะเขาเป็นชาวไทยเขาสอบตกแน่นอนคำว่าแน่นอนแน่นอนก็เป็น คำวิเศษบอกความชี้เฉพาะแน่นอนเลยว่าเขาต้องสอบตกคำว่าแน่นอนหล่อนต้องมาหาเราแน่คำว่าแน่เนี่ยเป็น คำวิเศษที่บอกความชี้เฉพาะเป็นนิยมวิเศษต่อไปฉันเองคำว่าเองฉันเอง เป็นคนทำเขากำลังบอกว่าฉันเองไงเองอ่ะฉันเองอ่ะเป็นคนทำ ชี้เฉพาะ คำว่าเองฉันเองฉันเองแหละเป็นคนทำนะครับอันนี้จะเป็นคำวิเศษชี้เฉพาะหรือเรียกว่านิยมวิเศษจำไปด้วยนะครับจำอันนี้ไปด้วย ก็คือนิยมวิเศษก็คือชี้เฉพาะเป็นคำวิเศษที่ชี้เฉพาะนิยมะ โอเคครับวันนี้นะครับครูขอขึ้นประเภทของคำวิเศษไว้5ประเภทก่อน มันจะเหลืออีก5มันจะมี10ชนิดขอขึ้นไว้สัก5ก่อนคาบหน้าเดี๋ยวเรามาต่ออีก5ชนิดแล้วก็เราจะขึ้นหน้าที่ของคำวิเศษนะครับ ถ้าขึ้นเยอะเกินไป ครูกลัวนักเรียนจะเครียดนะครับ เราค่อยๆเรียนกันไป ทีละนิดกลัวนักเรียนจะเครียดทีนี้ยังไม่จบนะครับนักเรียนครูมี กิจกรรมมาให้ทำนะครับก็คือเมื่อกี้เราเรียนคำวิเศษ ชนิดของคำวิเศษเราเรียน 1-5 ไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้ ดูให้นักเรียนยกตัวอย่างคำวิเศษอย่างแรกคำวิเศษบอกลักษณะหรือเรียกว่าลักษณะวิเศษเช่นบอกชนิดได้แก่คำว่าอะไรบ้าง นักเรียนก็ยกตัวอย่างไปเป็นคำคำให้ยกตัวอย่างเป็นคำนะไม่ใช่ประโยค ชนิดเช่นดีชั่วใช่ไหมให้บอก อย่างชนิดละ3คำนะให้บอกชนิดละ3คำ เช่นคำว่าดีชั่วหนุ่ม บอกขนาดล่ะ ใหญ่ โตยาวอย่างเงี้ยให้ยกตัวอย่างไปอย่างเงี้ยบอกสีเขียวดำแดงอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมครับนักเรียนแล้วก็บอกสันฐานให้ยกมา3คำอย่างละ3อย่างละ3อย่างละ3นะ ที่เราได้เรียนไป ทดสอบว่านักเรียนเข้าใจหรือเปล่า นะนักเรียน ต่อไปให้ยกตัวอย่างคำวิเศษที่บอกเวลามีคำว่าอะไรบ้าง บอกเวลามีคำว่าอะไรบ้าง คำว่าอะไรบ้าง เช้าสายอะไรอย่างเงี้ย เช้าสายบ่ายเย็น3คำพอบอกสถานที่ มีคำว่าอะไรบ้าง ยกมา3คำ keyword คำที่ครูบอก เหนือใต้ออก ต่อไปบอกคำวิเศษบอกปริมาณ มีคำว่าอะไรบ้างยกตัวอย่างมา3แล้วก็คำวิเศษบอกความชี้เฉพาะก็ยกตัวอย่างมา3เหมือนกัน อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้ ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน เพราะเราเรียนไปแล้ว ให้ยกตัวอย่างอย่างละ3คำหมดเลย ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาในไลน์ห้องครับ เดี๋ยวครูจะเช็คงาน แล้วก็เช็คการเข้าเรียนด้วยนะครับ ใครส่งงานก็ได้เข้าเรียนด้วย นะครับนักเรียน โอเคครับ ในวันนี้ คาบวิชาภาษาไทยครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวคาบหน้าเรามาต่อคำวิเศษต่ออีก เหลืออีก5ประเภท แล้วก็มาขึ้นหน้าที่ของคำวิเศษนะครับ นักเรียน นักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทำงานด้วยนะครับ ครับ ในวันนี้นะครับคาบเรียนวิชาภาษาไทยครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับทำงานส่งด้วยนะครับนักเรียน บ๊ายบายครับ เจอกันครับหน้าครับ ขอบคุณมากครับ